ชิม ชินวิริยกุล นายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยคนใหม่ เดินหน้าขับเคลื่อนสมาคมในโอกาสครบรอบ แปดสิบสี่ ปี ชูนโยบายกระชับความสัมพันธ์ไทยจีน รวมทั้งส่งเสริมด้านการค้า การลงทุน การนำเข้าส่งออก การคมนาคม การท่องเที่ยวนายชิม ชินวิริยกุล นายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมพร้อมคณะกรรมการสมัยที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในงานมีนายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี นายหาน จื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นายวิสิทธิ์ ลีละศิธร และดร.ไกรสร จันศิริ นายกกิตติมศักดิ์ถาวรสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย เข้าร่วมแสดงความยินดี สมาคมแต้จิ๋วก่อตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่จดทะเบียนจัดตั้งสมาคม รวมระยะเวลา แปดสิบสี่ ปี ได้วางนโยบายและทิศทางการทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนไทยเชื้อสายจีนโดยรวม ซึ่งรักในแผ่นดินถิ่นเกิดที่เมืองไทย คนไทยเชื้อสายจีนล้วนมีความผูกพันกันฉันญาติมิตร และต้องการเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุนของทั้งไทยและจีน หลังจากที่ไทยได้เปิดประเทศเต็มรูปแบบไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะนี้ได้ก้าวผ่านความทุกข์ยากจากโควิด สิบเก้า มาแล้ว จากนี้พร้อมส่งเสริมเดินหน้าการฟื้นเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การนำเข้าส่งออก การคมนาคม การท่องเที่ยว เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไป ด้านการท่องเที่ยวที่ผ่านมาพบว่า จากจำนวนนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เข้ามาเที่ยวไทยนั้น จำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง และเมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติ คือรอให้จีนเปิดประเทศ จะทำให้สถานการณ์ต่างๆกลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่วนด้านการค้า ตลาดจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย ด้านการคมนาคม ขณะนี้จีนได้ร่วมมือกับสปป.ลาว เปิดการคมนาคมรถไฟความเร็วสูง และยังจะร่วมมือกับไทยต่อ เชื่อมเส้นทางเข้าสู่ลาวด้วย สำหรับบทบาทและหน้าที่ของสมาคมแต้จิ๋วที่ผ่านมา จะเน้นเรื่องการพัฒนาด้านการศึกษา การส่งเสริมนักเรียนแลกเปลี่ยน และเพื่อศึกษาศิลปวัฒนธรรมเก่าแก่ ให้คงอยู่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ ความจริงนโยบายของสมาคมแต้จิ๋วซึ่งเขามีประวัติมาร้อยกว่าปี แต่การจดทะเบียนจริงๆมัน แปดสิบ ปี ก็ผมมารับเอาสมัยที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือประมาณ แปดสิบสอง ปี เพราะในเอ่อจริงๆสมาคมแต้จิ๋วก่อตั้งเกิดขึ้นมาเพื่อเอื้อเฟื้อดูแลช่วยชาวจีนพ้นทะเลที่สมัยก่อนที่ยากจน แล้วก็มาอยู่ประเทศไทย ที่นี่เขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือ คนจีนพ้นทะเลมาตลอด เพราะฉะนั้นนโยบายของที่นี่ก็คือช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส กับผมเองก็คงขึ้นมาจะต่อเนื่องจาก นโยบายของเก่าๆ แต่นโยบายมันไม่เพียงแต่ช่วยเหลือระหว่าง ระหว่างชาวจีนพ้นทะเลด้วยกัน แต่ยังมีจุดมุ่งหมายที่ช่วยการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน เช่นวันนี้ท่านทูตก็ให้ความสำคัญมาก บอกผมว่าถ้ามีอะไรระหว่างเรื่องประเทศไทยกับจีนเนี่ยพูดมาได้เพื่อความ ก้าวหน้าเพื่อความ สัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน เพราะฉะนั้นแต้จิ๋วก็คือมีนโยบายเพื่อช่วยเหลือระหว่างประเทศไทยกับจีน แล้วแต้จิ๋วที่ผ่านมาก็คือส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรม มี มีศาลเจ้าเหล่งหวยเอี้ยมีศาลเจ้าเหล่าบึงเท้าที่ที่ทรงวาด แล้วก็มีโรงเรียน เผยอิง ซึ่งสมัยก่อนรุ่น รุ่นเป็นเกือบร้อยปีแล้วเขาก็มีอยู่ เพราะโรงเรียนมีอยู่สี่โรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาคิดถึงเรื่องเกิดอยู่เจ็บตายเนี่ยนะ หาที่ที่มีที่ผูกมั่นทางใจ แล้วก็ให้การศึกษา แล้วก็ยังมีสุสานที่นี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดในใจกลางเมือง พื้นที่แปลงนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่ ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดคิดในในในใจคิดว่าจะทำยังไงได้หรือเปล่าในอนาคต ที่จะขออนุญาตยังไงพัฒนาส่วนหนึ่งบางส่วนพัฒนา เป็นเป็นที่เพื่อใช้ประโยชน์ในสมาคมแต้จิ๋ว อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะให้พัฒนาเป็นสวนในใจกลางกรุงเทพ เพราะความตั้งใจก็เป็นความฝันอยู่เนาะแต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านหรือหลายๆคนที่มาเพื่อ เผยแพร่สมาคมแต้จิ๋วให้ หลายๆท่านรู้ว่าสมาคมแต้จิ๋วของไทยเนี่ยซึ่งจะมีคนแต้จิ๋วพ้นทะเลเยอะที่สุดในอาเซียน อนาคตของผมก็อยากจะ ก่อตั้งสมาคมแต้จิ๋วอาเซียนเพื่อดึง ดึงแต้จิ๋วทุกๆประเทศอ่ะใน ในในย่านอาเซียนของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อดึงเป็นกลุ่มกันก็ไม่เพียงแต่พัฒนาความสัมพันธ์ ก็ต้องไปถึงเรื่องธุรกิจแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจในอนาคตผมคิดว่าประเทศจีนเป็น เป็นโรงงานของของโลกอ่ะ เพราะในเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆเพราะว่าเราก็เป็นเกษตร สมมะม่วงก็ดีทุเรียนก็ดี เราจะทำอย่างไรให้พืชผลของเราเนี่ยให้มันสร้างมูลค่าขึ้นมา แล้วก็ ผูกพันกับอาเซียนอีกสิบประเทศน่ะจะทำให้เรายิ่งมีกำลังที่จะพัฒนา ให้มันดีขึ้นเจริญขึ้นเนาะแต้จิ๋วในประเทศไทยเนี่ยจะมากที่สุดในอาเซียน ซึ่งเวียดนามมีอินโดนีเซียมีย่านๆในอาเซียนสิบประเทศนี่มีหมด แต่ในไทยเนี่ยเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นจะเป็นศูนย์กลางท่านจะเห็นว่าสมาคมของเราเนี่ยมันใหญ่ที่สุดใน ในในอาเซียนนี้เฉพาะ ตึกตัวนี้ของเราเนี่ยก็มีประวัติมาสามสิบกว่าปีแล้วนะที่ท่านยืนอยู่เนี่ยเก่าแก่มาก เนาะแล้วก็ ผู้ที่เสียสละมากเลยเช่นเนี้ย เช่นท่านไกรสอนท่านวิสิทธิ์ ยังมีท่านเจริญ ยังมีท่าน ซี พี ท่านก็มาช่วย ช่วยพัฒนานี่บริจาคเงินมามากมายเลยทำให้ที่นี่อยู่ได้ ก็เกื้อกูลน่ะระหว่างหาคนที่ด้อยกว่ากับมีกว่ามาเกื้อกูลให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีแต่ผู้นำผู้นำชาวจีนพ้นทะเลอยู่ที่นี่เยอะมาก ก็ต้องขอขอบคุณ นะ